สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนวันอาทิตย์ค่ะ เจ็ดไม้เท้า การงานวันนี้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ มีความเพียรพยายามขยันนะคะ กระตือรือร้น หรือใครที่รองานอยู่นะคะ นะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ แต่เราก็ต้องมีความเพียรพยายามด้วยนะคะ ถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ หนึ่งไม้ หนึ่งดาบนะคะ ความสำเร็จก็รออยู่นะคะ อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ทุกอย่างจะได้ดีนะคะ บางคนมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจ บางคนนะคะ มีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ นะหนึ่งดาบเขาเรียกว่าต้องมุ่งมั่น ต้องต่อสู้ ต้องอดทนนะคะ ทุกอย่างจะได้ดีนะคะ ด้วยความสามารถนะคะ สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้านะคะ การงานนะคะ เพียรพยายาม ขยัน หรือว่าก่อร่างสร้างตัวนะคะ ช่วงนี้การงานมีความมั่นคงดีนะคะ สี่ถ้วยอาจจะมีบ้างนะคะ บางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจไปเสียทุกอย่างนะคะ หรือสิ่งที่เราคาดหวังมากจนเกินไปนะคะ เขาเรียกว่า อาจจะไม่ได้ดังใจนะคะ อย่าไปเร่งกับ เวลา อย่าไปเร่งกับสิ่งที่เรา คาดหวังไว้นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพอาจจะมีบ้างนะคะ อาการจุกเสียดแน่นท้องที่เรา โดยเฉพาะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ อาจจะหวนกลับมา หรือมักจะเกี่ยวข้องกับปวดกล้ามเนื้อ ปวดไหล่ปวดบ่า ปวดแข้งปวดขานะคะ ใครที่ต้องทำงานหนักยกของหนักๆนะคะ การเงินนะคะ วันนี้นะคะ เอาตัวรอดได้ หรือว่าช่วงนี้นะคะ เอาตัวรอดได้นะคะ จากน้ำพักน้ำแรง จากความขยันของเรานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซี มีเลขเจ็ดหนึ่งสี่สี่นะคะ เจ็ดหนึ่งสี่สี่นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ อัศวินดาบ วันนี้คนวันจันทร์มีดวงเดินทางนะคะ แบบกระทันหันได้ด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะเขาเรียกว่าการงานที่วิ่งรอกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แฮงแมนนะคะ สุขภาพช่วงนี้นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับ ปวดหลังบางคนนะคะ กระดูกสันหลังนะคะ นะ ระบบช่องท้อง แป้งเบาหวานน้ำตาล โรคกรรมพันธุ์ บางคนมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ หมอนัดอยู่หรือเปล่า หรือมีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับงานศพ งานอวมงคลนะคะ The Emperor นะคะ นะ ดวง ของคนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะเขาเรียกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงหนุนดวงนะคะใครที่ว่างงานตกงานนะคะมีโอกาสที่จะได้งานนะคะจะได้ความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานก็มีมีได้ด้วยเหมือนกันนะคะบางคนมีมีโอกาสเปลี่ยนงานนะคะแต่เราก็มีโอกาสได้งานใหม่ได้ที่ใหม่นะคะเขาเรียกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยเหลือนะคะนะการเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะใครที่กำลังทำวีซ่าหรือการคิดอยากเดินทางไกลช่วงนี้นะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะ Temperance Temperance Hangman นะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านของการงานการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะการยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยแต่บางคนก็อาจจะเขาเรียกว่าย้ายต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปเลยได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะการงานที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่านะคะเขาเรียกว่า หรืออาจจะมีโอกาสเติบโตในหน้าที่ของการงานนะคะบางคนอาจจะออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะหรือการงานที่ใหม่ที่มีโอกาสได้รออยู่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่ มีคู่ครองช่วงนี้นะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ สอง สี่ สี่นะคะศูนย์ สอง สี่ สี่นะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The Hierophant นะคะช่วงนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะให้ความรักให้ความเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมนะคะบางคนก็ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้านก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าคนวันอังคารช่วงนี้นะคะจิตใจดีงามนะคะนะชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนโน้นคนนี้นะคะนะบางคนก็มักจะเกี่ยวข้องกับงานศพด้วยช่วงนี้นะคะงานอวมงคลนะคะหรือมีโอกาสไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยนะคะคนไม่สบายได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ห้าเหรียญนะคะดวงเสียเงินก้อนใหญ่รออยู่นะคะคนวันอังคารนะคะหรือบางคนเขาเรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการปลูกสร้างก็ได้นะคะกำลังตอกเสาเข็มปลูกสร้างบ้านนะคะหรือว่าซ่อมแซมปรับปรุงโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะได้ด้วยนะคะห้าเหรียญเขาเรียกว่าการเงินที่มีโอกาสเสียเงินก้อนนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ การงานนะคะยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ ใครที่ทำอยู่แล้ว หรือว่าใครที่ รองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานนะคะ แต่สำหรับใครบางคนก็มีดวงเปลี่ยนงานได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าจุดหักเหการโยกย้าย แต่เราก็มีโอกาสได้งานใหม่ได้ที่ใหม่นะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพช่วงนี้ใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะ เราต้องไม่ประมาทนะคะ อุบัติเหตุเล็กใหญ่ก็ต้องไม่ประมาทนะคะ หรือบางคนนะช่วงนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้หมอนัดอยู่หรือเปล่านะคะ บางคนก็ ใครที่มีมีอาการเจ็บป่วยไม่สบายอยู่ช่วงนี้นะคะ จะไปเจอหมอดีหมอเก่งนะคะ หมอที่ เฉพาะทางนะคะ จะรักษาให้อาการดีขึ้นหรือหายได้ในเร็ววันนะคะ หรือบางคนก็เขาเรียกว่า อาจจะ เกี่ยวข้องกับผู้เยี่ยมคนอื่นก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีเป็นเลขห้าหกห้าศูนย์นะคะ ห้าหกห้าศูนย์นะคะ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ หนึ่งดาบ ช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ คนวันพุธนะคะ ขยันกระตือรือร้นนะคะนะความเพียรพยายามนะคะ ต้องพร้อมต้องเขาเรียกว่าต้องลุยต้องสู้ต้องมุ่งมั่นนะคะ หนึ่งดาบจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะ ใครบางคนก็เรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจบางคนนะคะ อยากเดินทางไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ นะบางคนอยากไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะ การทำวีซ่าช่วงนี้นะคะ จะได้ดีนะคะ จะทำอะไรต้องมีคนช่วยนะคะ ต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะ ในเรื่องของการงานประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะเซลล์นะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่ช่วงนี้นะคะจะได้ดีด้วยนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะคิงดาบนะคะ ต้องอดทนต้องมุ่งมั่นนะคะนะต้องเขาเรียกว่าต้องเพียรพยายามต้อง กระตือรือร้นนะคะด้านของการงานนะคะ คนวันพุธนะคะ มีความรับผิดชอบสูงนะคะเขาเรียกว่าจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จ แต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความ สามารถของเรานะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครบางคนมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ แต่ยังไงก็เขาเรียกว่าความสำเร็จก็รออยู่นะคะ ความรักนะคะ มีโอกาส เจอเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะโชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์หนึ่งสองศูนย์นะคะศูนย์หนึ่งสองศูนย์นะคะ คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสนะคะสามถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้รับคำเชิญนะคะไปร่วมงานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์นะคะงานเฮฮาปาร์ตี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สองเหรียญการเงินนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะมักจะหมดไปกับกินทานนะคะมักจะหมดไปกับคนรักมักจะหมดไปกับคนในครอบครัวนะคะการเงินค่อนข้างจะหมุนนะคะหมุนติ้วๆนะคะบางคนก็ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพักผ่อนร่วมกันนะคะไปในสถานที่เย็นๆในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติได้ด้วยเหมือนกันนะคะในเรื่องของการงานยังเกมตลาดได้อยู่นะคะ นะบางคนทำงานดึกเดินมืดค่ำพักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ การเข้ากะงานที่ดึกก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอยู่กันคนละที่นะคะอยู่กันคนละจังหวัดหรือว่าอยู่กันคนละอำเภอหรือทำงานสวนทางกันก็ได้ด้วยนะคะส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะ หรือบางคนนะคะเขาเรียกว่ายังไม่ปล่อยวางกับอดีตก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่ายังโหยหาอดีตอยู่นะคะต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ โชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขสามสองเจ็ดแปดนะคะสามสองเจ็ดแปดนะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ อัศวินถ้วยนะคะช่วงนี้นะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆ กัลยาณมิตรใหม่ๆช่วงนี้นะคะนะคนวันศุกร์ไม่มีศัตรูนะคะเราคิดดีกับคนอื่นคนอื่นก็คิดดีกับเรานะคะ หกไม้เท้าการงานนะคะยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะนะค่อนข้างจะเขาเรียกว่าละเอียดแล้วก็รอบคอบดีนะคะหรือว่าใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะห้าดาบนะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะวันนี้นะคะอาจจะ การงานอาจจะ โดน ขัดแข้งขัดขาได้หรือการงานอาจจะล่าช้านะคะนะอาจจะความคิดเห็นที่สวนทางกันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเราก็ต้องระวังเพื่อนร่วมงานนะคะ นะก็จะทำอะไรวันนี้ก็ขอให้ใจเย็นไว้นะคะเจ็ดถ้วยนะคะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะก็ มีเข้ามามากมายอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ เกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ บางคนปวดเข่านะคะ ความรักมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์หกห้าเจ็ดนะคะ ศูนย์หกห้าเจ็ดนะคะ ต่อไปคนเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ โหคนเสาร์ดวงดีสิบเหรียญนะคะ ด้านการเงินนะคะ จะได้รับข่าวดี เรียกว่าการเงินนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดี หรือว่าใครที่รอเงินอยู่นะคะ จะมีโอกาสเป็นเงินได้รับเงินก้อนนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ อาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะ สี่ไม้เท้านะคะ การก่อร่างสร้างตัวนะคะ บางคนซื้อกำลังซื้อบ้านใหม่นะคะ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ น่าจะได้ดีนะคะ หกเหรียญนะคะ นะ บางคนได้เงินมาประสบผลสำเร็จก็อยากไปวัด อยากไปทำบุญ อยากไปปฏิบัติธรรม อยากไปให้ทานนะคะ นะ เกี่ยวข้องกับการให้ทานการบริจาคทานด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมการเงินนะคะ โดยเฉพาะคนในครอบครัวบุตรหลานบริวารนะคะ นะ คนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะ โหดวงดีคนวันเสาร์นะคะ Wheel of Fortune นะคะ นะกำลังจะมีโอกาสมีโชคมีลาภ เขาเรียกว่าช่วงนี้นะคะ จะได้อะไรแบบฟลุกๆ ได้งานแบบฟลุกๆ ได้เงินแบบฟลุกๆ ได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ บางคนซื้อบ้านใหม่ซื้อที่ใหม่ซื้อที่ดินใหม่หรือหรือว่าเรียกว่าจะซื้อจะขายนะคะ จะได้ดี ใครจะป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ นะจะหายป่วยนะคะ หรือใครที่กำลังศึกษาหาความรู้อยู่ช่วงนี้นะคะ ก็จะได้ดีนะคะ ความรักมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะ บ้านเลขที่นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์ สี่หกศูนย์นะคะ ศูนย์สี่หกศูนย์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ